ก็ต้องบอกว่าที่ผมพยายามจะทดสอบจะ test หลายๆรอบว่ากันตามตรงเลยนะก็คือต้องการจะทดสอบต้องการจะ test เพื่อที่จะหาเหตุผลในการไม่ต้องย้ายว่ากันตามตรงเลยเพราะอย่างที่แจ้งไปว่ายังไงย้ายเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแหละโอเคมันอาจจะไม่ได้เยอะมากถ้าผมย้ายจากตัว Knight คริไปเป็นตัวชูล่าเนี่ยหลักๆมันก็มีแค่เรื่องย้ายอาวุธแทบจะอย่างเดียวเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมาพิจารณาถึงไอเทมมาดูถึงของถึงอะไรด้วยคือผมทำเกาะเวสเปอร์แล้วทำ2ขีดไปแล้วมันก็มีงบประมาณตรงนี้อยู่แล้วในอีกแง่มุมหนึ่งคือต่อให้ในตัวคลิปที่ลงไปจะเห็นว่า DPS damage มันต่างกัน 100% ก็จริงแต่ว่ามันต่างกันอยู่บนเงื่อนไขบางอย่างถ้าไอเทมมันเปลี่ยนไปไอเทมมันกลายเป็นไอเทม full set มันเป็นไอเทมที่สามารถรีด damage ของ Knight คริออกมาได้เต็มประสิทธิภาพที่สุด DPS ระหว่าง Knight คริกับตัวชูล่าผมว่ายังไงมันห่างกันไม่ถึง 100% แน่ๆเพียงแต่ว่ามันจะห่างกันกี่เปอร์เซ็นต์จนคุ้มค่ากับการที่จะย้ายหรือเปล่าเท่านั้นเองใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครอยากจะเติมเพชรเติมเกมก็ขอแนะนำร้าน Richman Shop เพียงแค่ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าที่ @richmanshop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นจะเติมเพชรหรือคาฟ้า VIP ก็ถูกกว่าเติมเองในเกมส่วนใครที่เล่นเกมอื่นๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home สามารถเลือกผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการและยังมีระบบสมาชิกเอาไว้สะสมแต้มแลกส่วนลดกันได้อีกต่างหากหรือจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าที่ @richmanshop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงานให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันการันตีด้วยยอดผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คนยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop คือเกมเนี่ยมันสร้างบาดแผลมันสร้างบทเรียนให้เราหลายรอบจนเราไม่สามารถเชื่อถืออะไรได้แล้วเราย้ายไปก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าตัวที่ย้ายไปมันจะเก่งมันจะเล่นได้นานไม่รู้วันดีคืนดีมันจะนึกคึกปรับส้นตีนที่อะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่าอย่างที่2ตัวเกมมันก็มีบอกเอาไว้แล้วมันจะรอคลาส4เข้ามาให้ครบทุกอาชีพพอคลาส4เข้ามาครบทุกอาชีพมันจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องอาวุธเงาประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้แหละพออาวุธเงามันยังไม่เข้ามาเราก็เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวพออาวุธเงาเข้ามามันจะมีผลมากน้อยขนาดไหนตัว Knight คริอาจจะเก่งขึ้นจนขึ้นไปทัดเทียมตัวชูล่าหรืออาจจะไม่ได้แพ้ตัวชูล่าแล้วก็ได้หรือในทางกลับกันพอมันปรับเปลี่ยนในตัวอาวุธเงาตัวชูล่าอาจจะไม่ได้รับผลอะไรยังไงจากอาวุธเงามากมาย DPS มันก็เลยอาจจะไม่พุ่งมันมีปัจจัยหลายอย่างจนนั่นแหละมันก็เลยต้อง test เพื่อให้มันได้คำตอบชัดๆและอาจจะต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งว่าจะย้ายไม่ย้ายตอนนี้ของผมเวลาเล่นมันก็คือเซตนี้ก็จะใช้เป็นตัว Dusklight Claymore ทำ2ขีดเรียบร้อยแล้วนะชุดเกราะก็ทำเป็นชุดเกราะ Vesper นะครับก็ทำ2ขีดเรียบร้อยเช่นเดียวกันทาริสผมจะใช้เป็นทาริสไฟส่วนประดับผมใช้เป็นประดับพัดหอย2ข้างตัว stat ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมพวก stat สามารถไปดูตัวคลิปเก่าๆได้ว่าค่า stat ค่า DPS เอ้ยไม่ใช่ค่า DPS ตัวทีไอ้พวกค่า Final Crit ค่านู่นนั่นนี่มันเป็นยังไงแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากเนี่ยครับรวมสัตว์เลี้ยงยังเพิ่งจะ500กว่านะครับ crit damage bonus เวลา buff มันก็จะขึ้นมาเป็นสักประมาณ800มั้งเวลา buff Final P damage bonus เปิดสัตว์เลี้ยงก็ 440 ไม่ได้สูงมาก ค่าไฟอันนี้สูงซะหน่อยด้วยความที่ใช้เป็นทาริสไฟก็ได้ 463.7% แล้วก็ขนาดใหญ่ 299.5% ในอาวุธเงายังอัพไม่เต็มเลย พวกขนาดใหญ่พวกอะไรพวกเนี้ยก็ยังไม่ได้อัพจนเต็มยังเพิ่งจะเลเวล 26 เอง ยังสามารถขึ้นไปได้จนถึงเลเวล 30 หรือเปล่าธาตุไฟก็เช่นเดียวกัน ผมก็ทำอยู่แค่เลเวล 25 มีไอตัวนี้เยอะหน่อย ก็เดี๋ยวลองกดเล่นๆดูสักนิดนึง ลองกดเล่นดูสักหน่อยหนึ่งครับ fail ฮะ success fail fail <laughs> โอ้โห fail 3 อันติด 4 ครั้งติด เพิ่งจะมาติดครั้งที่ 5เฮียเปลืองของชีพหายครับ ดูเอาแล้วกันนะ เปลืองแค่ไหนนะครับ เกมเฮียนี่ กดครั้งแรกไม่เคยติดครับ มาติดครั้งที่2ยังดีว่าขึ้นเลเวล 29 ให้ damage ก็น่าจะขยับขึ้นมาอีกหน่อย เป็นเท่าไหร่ตอนนี้ธาตุไฟเป็น 471.7 DPS test หลายรอบแล้วนะ มันก็จะแกว่งอยู่ประมาณช่วง 30,000 ถึง 33,000 มันจะมี difference มีค่าความคลาดเคลื่อนกันอยู่ประมาณ 10% แต่จริงๆก็อยากจะให้ยึดไอตัว DPS สูงสุดที่ทำได้นะครับ ประมาณ 33,000 เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้มันจะถึงหรือเปล่า หรือว่ามันจะเกินเพราะว่าได้ค่าไฟเพิ่มมาอีกนิดนึงนะ ตอนนี้ผมจะไม่ได้ test DPS ที่แค่ 1 นาทีนะครับ เพราะมองว่า 1 นาทีมันแกว่งเยอะก็เลยจะไป test ให้มันจบที่ 2 นาทีไปเลย เมื่อกี้ 1 นาทีได้อยู่ประมาณ 30,000 มีแตะ 32,000 ให้เห็นอยู่นะครับ แต่ว่าก็ลดลงไป คือพวก damage พวกอะไรพวกนี้มันขึ้นอยู่กับเรื่อง debuff แหละ ว่าเราจะสามารถตีบอสแล้วติด debuff ได้เยอะมากเยอะน้อยแค่ไหน ทั้งเรื่อง Hate Crush ที่ทำให้ตัวบอสมันติดเลือดออก เพื่อจะไปเพิ่มผลการโจมตีของตัว Dusklight Claymore แล้วก็ตัว debuff ของตัวเกราะ Vesper ด้วยที่มันจะไปติด stack กับตัวบอสเพื่อจะช่วยเพิ่มไอตัว Final P Damage Bonus ของตัวละครเราขึ้นมา ถ้าพวกเนี้ยมันติดพร้อมกันหรือว่ามันติดบ่อยๆ DPS มันก็จะขยับ ถ้ามันติดบ้างไม่ติดบ้าง range มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยอย่างที่แจ้งนะครับว่ามันจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ตั้งแต่ 30,000 จนถึง 33,000 เมื่อกี้ test ก็ได้อยู่ 32,000 ทีนี้วิธีการ test เพื่อจะหาว่า damage มันต่างกันมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอาวุธจากตัวดาบ Dusklight Claymore ตัวนี้ไปเป็นเบามุง จะสืบทอดอาวุธสืบทอดการ์ดอะไรยังไงไปให้หมด แล้วก็จะเปลี่ยนประดับจากประดับไฟไปเป็นประดับทาริสคริเพื่อที่จะดูว่า damage ระหว่างใช้ตัว Dusklight Claymore กับใช้ตัวเบามุง มันห่างกันขนาดไหน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือ ถ้าผมย้ายตีบวกจากดาบไปเป็นสนับค่าย้ายมันไม่ใช่ถูกๆแล้ว มันล่อไปอยู่ที่ 5 ล้านกว่าครับ คือตีบวกอาจจะเท่าเดิมนะ แต่ตอนนี้อัปเกรดกับ off mail มันไม่เท่าเดิม ราคามันผันผวนแตกต่างกันเยอะมากขึ้นอยู่กับอัปเกรดกับ off mail ด้วย ดังนั้นเนี่ยค่าย้ายมันก็เลยขึ้นมาค่อนข้างเยอะ จากของเดิมที่ย้ายอยู่แค่ประมาณล้านกว่า ก็เท่ากับว่าค่าย้ายถ้ารวมหินรถรวมแพ็ครวมอะไรยังไงด้วยเนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณเกือบๆ 8,000 แล้ว เฉพาะค่าย้ายนะ ก็เลยคิดเยอะนิดหนึ่ง ใส่ก๊าซใส่อะไรกลับมาเรียบร้อย ค่า strength ไม่แตกต่าง จะไปต่างตรง crit damage bonus ก็จะเพิ่มขึ้นมาก่อน buff จาก 500 กว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเป็น 700 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าค่าไฟก็จะหายไปจาก 400 กว่า ลดลงเหลือแค่ 309 จากในคลิปที่ผมเคย test ตอนที่ผมได้เกราะเวสเปอร์ตอนที่ test มันจะช่วยทำให้ DPS ช่วยทำให้ damage ผมเพิ่มขึ้นมาประมาณ 30% ดังนั้นก็อนุมานเอาว่าถ้าเทียบกับตอนที่ผมไป test กับตัวชูล่าก่อนหน้านี้ตัว DPS เรามันก็จะขยับขึ้นมาเป็น 30% เท่ากับมันจะห่างกันอยู่สักประมาณ 70% ละหมายถึงห่างจากตัวชูล่าประมาณ 70% มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขตรงตามนี้เป๊ะๆหรอกนะเพียงแต่ว่าเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์กันแบบง่ายๆจาก stat ที่ได้เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้ full set มันได้อยู่ 32,000 ตัวนี้ดูว่ามันห่างกันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบให้สำหรับคนที่อยากจะเล่นตัว Knight คริด้วยนะว่าคุณควรจะเล่นเป็นดาบ Dusklight Claymore ไหมแล้วถ้าเล่นเป็นดาบ Dusklight Claymore ตกลงแล้วทาริสคุณควรจะใช้อะไรเนี่ยจะเห็นว่า crit damage มันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะรวม buff รวมอะไรมันกลายเป็น 1,000% แต่พอเอามาเทียบสัดส่วนธาตุไฟมันหายไป100กว่าเปอร์เซ็นต์กลายเป็นว่า damage มันเร่งไม่ขึ้นนี่ยังไม่แตะ 30,000 เลยนะครับมันก็เลยวกกลับไปเป็นเรื่องการ balance stat ที่เคยพูดกันหลายๆรอบแล้วนะบางทีค่าใดค่าหนึ่งโดดเกินไปมันไม่ได้ทำให้ DPS มันไม่ได้ทำให้ damage มันเพิ่มตามมันต้องถัวเฉลี่ยไปลงค่าอื่นๆแล้วก็ crit damage bonus คุณได้จากการ์ดเนี่ยเพิ่มขึ้นไปหนึ่ง 30% 40% อะไรก็แล้วแต่พอเอามา test เอามาเทียบ damage จริงๆมันเพิ่มไม่เยอะไปใส่เป็นการ์ด Final P damage bonus ไปใส่เป็นการ์ดธาตุไฟหรือว่าแม้แต่การ์ดขนาดอะไรเงี้ยยังให้ผลดีสักกว่า ครบ 2 นาที 27,000 ไม่ถึง 28,000 หักลบกับ 32,000 เท่ากับว่าแตกต่างกันอยู่ประมาณ 5,000 ล้าน 5,000 ล้านเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สักประมาณ 20% ผมว่าตอนนี้เอาจริงๆแล้วสามารถฟันธงได้แหละว่ายังไงชูล่าก็แรงกว่าชูล่าคลีแรงกว่าไนท์แน่ๆต่ำสุดเลยเอาเป็นกำปั้นทุบดินต่อให้คุณแบบใส่ชุดใส่เซตอะไรยังไงมาเต็ม steam ชูล่าก็น่าจะแรงกว่าตัวไนท์คลีประมาณ 30-50% ถ้าดูแค่ DPS อย่างเดียวแล้วใครอยากได้ damage แรงๆตอนนี้แล้วคุณมีทุนคุณมีงบประมาณคุณไม่ติดขัดเรื่องอะไรยังไงแล้วอยากจะเล่นตัวชูล่าผมว่าย้ายได้ที่เหลือแต่ละคนต้องเอาข้อมูลตัวนี้ไปตัดสินใจเรื่องงบประมาณไปตัดสินใจเรื่องอะไรยังไงหลายๆอย่างของตัวเองนะครับว่าคุณจะทำยังไงกับชุดข้อมูลคุณจะทำยังไงกับตัวเลขตัวนี้กับผลทดสอบตัวนี้ที่ได้มาจะเปลี่ยนไหมจะย้ายไหมหรือจะรอดูสถานการณ์อีกสักพักหนึ่งเกมนี้มันพร้อมจะหักหลังผู้เล่นทุกคนตลอดเวลาอะไรที่แม่งดูเหมือนจะดีเดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่ง nerf ใครที่ไม่ได้รีบมากนะเอาจริงๆแล้วผมว่าคุณรอสักหน่อยไม่เสียหาย